สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สมุนไพรบ้านเราวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาพูดถึงสิ่งนี้กันเลยค่ะทุกคน ชาวใต้ชาวปากใต้คงจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับสตอค่ะ สตอก็มีประโยชน์มากมายนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมใช้ประกอบอาหารแถวภาคใต้นั่นเองค่ะทุกคนในประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ พม่า ก็นำสตอมาเป็นอาหารรับประทานเช่นเดียวกันค่ะ สตอก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ ทานเข้าไปแล้วก็จะมีกลิ่นปาก เราสามารถกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ด้วยการรับประทานมะเขือเปราะเข้าไปประมาณ สองถึงสาม ลูกก็ช่วยให้คุณดับกลิ่นเคี้ยวเหม็นสตอได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะทุกคนสตอนี่ค่ะสตอสตอสายพันธุ์นะคะ เรามาพูดถึงสายพันธุ์ของสตอค่ะ แบ่งออกเป็นสองสายพันธุ์ก็คือสตอดานนะคะ แล้วก็สตอข้าวค่ะทุกคนสตอดานก็จะเป็นสตอที่มีฝักลักษณะตรงไม่บิดเบี้ยว ฝักใหญ่เปลือกหนาเมล็ดใหญ่ และมีกลิ่นฉุนกว่าสตอข้าว เมล็ดก็จะมีรสเผ็ดนิดๆเนื้อแน่นเหมาะที่จะนำไปทำแกงหรือผัดเผ็ดต่างๆนั่นเองค่ะทุกคนส่วนสตอข้าวนะคะ หากเดินดูตามท้องตลาดก็จะเห็นสตอข้าวฝักเล็กๆเรียวยาว เป็นเกลียวเปลือกบางนะคะ นิยมทาน เพราะเม็ดไม่มีกลิ่นเหม็นและก็ฉุนสักเท่าไหร่นะคะ แต่เนื้อเมล็ดไม่ค่อยแน่น มีความกรอบหวานมันเหมาะที่จะนำไปเป็นผักเหนาะค่ะสำหรับคนใต้นั่นเองค่ะทุกคนสำหรับคนที่รับประทานสตอเป็นประจำอยู่แล้ว ก็คุ้นเคยกันดีนะคะสำหรับประโยชน์ของสตอนะคะที่อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตโปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัส และวิตามินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม และวิตามิน ซี อีกด้วยค่ะ ซึ่งวิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้ก็ล้วนแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูสรรพคุณของสตอกันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสรรพคุณของสตอที่ช่วยบรรเทาอาการต่างๆได้นะคะ นั่นก็คือช่วยขับลมในลำไส้นะคะ และก็ลดน้ำตาลในเลือดนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะทำสตอนะคะ ใช้สำหรับกินกับน้ำพริกไม่ได้ทำแบบสุกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะสตอนะคะ วันนี้สตอเม็ดใหญ่ๆนะคะ เม็ดโตมากเลยค่ะทุกคนเราจะมาทำเป็นผักในการกินแกล้มกับน้ำพริกนะคะ หรือว่ากินแกล้มกับแกงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ กินกันแบบสดๆกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเลือกมาหนึ่งฝักนะคะ นี่ได้มาแล้วค่ะทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย การกินสตอก็กินได้สองแบบสำหรับการกินแบบสดๆแบบนี้นะคะ กินได้ทั้งเปลือกก็คือกินไปเลยทั้งเปลือกก็เราจะแกะแบบนี้นะคะ ถ้ากินทั้งเปลือกเราจะริมริมออกแบบนี้ค่ะ เพราะจะมีลักษณะแข็งจะเคี้ยวยากสักเล็กน้อยนะคะ การกินสตอทั้งเปลือก การกินสตอทั้งเปลือกจะมีรสฝาดสักเล็กน้อยนะคะสำหรับคนที่ชอบรสฝาดฝาดก็สามารถกินสตอทั้งเปลือกได้นะคะ ทุกคน เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ จะหั่นแบบนี้เลยค่ะ เพื่อสะดวกในการกินนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าใครกินแบบเปลือกหั่นปุ๊บ หั่นแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็สามารถเอาไปล้างแล้วก็กินได้เลยค่ะ นี่ แต่ถ้าใครชอบกินเม็ดก็สามารถที่จะแกะเม็ดออกมาเพื่อที่กินเม็ดอย่างเดียวได้นะคะ ทุกคนนี่ทำแบบนี้เลยนะคะ แกะเม็ดออกมาได้เลยค่ะทุกคนนี่แกะเม็ดออกมานะคะ เม็ดสตอวันนี้จะเป็นสตอดานนะคะ ทุกคนนี่สตอก็จะมีลักษณะเม็ดใหญ่แล้วก็มันนะคะ ทุกคนสำหรับภาคใต้ก็จะนำไปเป็นผักหนอนนั่นเองค่ะ กินแบบสดๆแบบนี้กันเลยนะคะ ทุกคนข้อควรระวังนะคะ ทุกคนเนื่องจากสตอมีกรดยูริกสูงและสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์แล้วถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ควรรับประทานสตอค่ะ เพราะอาจจะทำให้โรคเกาต์กำเริบได้ และกรดยูริกในร่างกายที่สูงก็ยังมีความเสี่ยงนะคะ ต่อการเป็นนิ่วและการเป็นไตอักเสบอีกด้วยค่ะสำหรับสตอที่เราพูดถึงวันนี้นะคะ ก็ช่วยในการขับลมในลำไส้และลดน้ำตาลในเส้นเลือดด้วยนะคะ ทุกคนก็ลองไปกินกันดูนะคะ สามารถบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ